วันนี้เราก็จะมาทำขนมนะคะ เดี๋ยวเราใส่นมไปแล้วค่ะ ประมาณสองร้อยห้าสิบนะคะ สองร้อยห้าสิบลิตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ไข่นะคะ ไข่ เป็ดนะคะหนึ่งฟองนะคะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราก็จะมาตีส่วนผสมค่ะให้เข้ากัน นี่ ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ตามด้วยลูกเกดนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ลูกเกดค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แป้งแป้งและส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะทีนี้ โอเคค่ะ เราก็จะมาเตรียมตั้งกระทะนะคะทีนี้ เนยนะคะลงไปค่ะ เวลาเราเอาแป้งนะคะลงไปทอดนะคะ เราจะทอดเหมือนลักษณะทอดไข่นั่นเองค่ะ นี่ค่ะทาครีมให้ทั่วกระทะนะคะ จนกว่าเนยนะคะหรือครีมจะละลายนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราก็จะเทแป้งที่เราเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยนะคะลงไปค่ะ เนยเราก็จะใช้เนยแบบนี้นะคะเนยที่ทาขนมปังนะคะ กลิ่นก็ค่อนข้างที่จะหอมมากๆค่ะ กระทะก็เริ่มร้อนแล้วนะคะเนยก็เริ่มละลายแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาเทแป้งที่เราเตรียมส่วนผสมไว้นะคะ ลงไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเคี่ยวคือเคี่ยวหรือขวดแป้งนะคะที่เขาผสมไว้ค่ะให้เบิดเลยค่ะ เพราะว่าแป้งค่อนข้างที่จะติด อันนี้เยอะมากค่ะเลยต้องมาเคี่ยวให้เบิด โอเคเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราลดไฟลงมานิดนึงนะคะเดี๋ยว ข้างล่างตูด แป้งจะไหม้ซะก่อนนะคะ เริ่มหอมกลิ่นเนยแล้วนะคะทีนี้ กลิ่นเนยก็เริ่มออกเริ่มหอมโอเค ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างล่างนะคะ ว่าสีสันเป็นยังไงบ้าง ว้าว นี่ค่ะ สีกำลังเหลืองเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ตอนแรกนะคะ เราก็ใช้ไฟนะคะ ค่อนข้างที่จะแรงค่ะ แล้วพอเราเอาแป้งลงไปแล้วเราก็ลดไฟลงนะคะ ค่อยให้แป้งสุกไปทีละนิด ถ้าเราใช้ไฟแรงนะคะ แป้งที่เราผสมหรือคลุกเคล้าลงไปที่กระทะนะคะ มันจะไหม้นะคะ สีของขนมที่เราทำมันก็จะไม่สวยนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างล่างนะคะ เผื่อที่เราจะได้กลับนะคะ โอเค สีสวยมากๆเลยค่ะ โอ้โยค่ะ โอเค เราก็กลับด้านเหมือนทอดไข่เจียวนะคะ เนี่ยค่ะ สีก็จะประมาณนี้นะคะ มันจะติดครีมแป้งหน่อยนิดนึงก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารออีกฝั่งหนึ่งเสร็จ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เหลือง เดี๋ยวเราค่อยมากลับด้านอีกทีนะคะ ว้าว หอมค่ะ สีก็ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ เดี๋ยวเราขอลดไฟลงอีกนะคะ เพราะว่ากระทะก็ร้อนอยู่แล้ว สีสวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตักใส่จานเลย เรียบร้อยค่ะ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะโรยด้วยผงนะคะ ผงแป้งนะคะ ผงน้ำตาลนั่นเองค่ะ นี่เราก็จะใช้มีดนะคะ ตัด มีดตัดแบ่งครึ่งค่ะ เวลาเรารับประทานจะได้รับประทานง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ตัดไปเลยค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แป้งนุ่มเวอร์ โอเคค่ะ เราก็จะกินคู่เนี่ยค่ะ กับเนี่ยค่ะ ครีมหรือซอสผลไม้นะคะ นะคะ เป็น Starker Bear นะคะ รสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะนี่ วันนี้เราก็ลืมนะคะ ซื้อผงนะคะ ผงแป้งขาวนะคะ ที่โรยเป็นน้ำตาลนั่นเองค่ะ คิดว่ายังเหลืออยู่ แต่ว่าคงหมดนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามีผงแป้งด้วยยิ่งดีนะคะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขนมคือไอเออร์นะคะ นี่เป็นแป้งนะคะ ไม่ใช่ไข่นะคะ แล้วเวลาเรารับประทานเราก็นี่ค่ะ กินกับ วานิลาหรือครีมขนมที่เป็นผลไม้ของ Starken Man นะคะ นี่ค่ะ เวลาเรากินเราก็จะจิ้มอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แป้งค่อนข้างที่จะนุ่มมาก เดี๋ยวชิมก่อน อืม อร่อยมากๆค่ะ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่